ตายไปจบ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 
จบดิมึงรออะไรล่ะเอ้าไอ้เหี้ยชีวิตป้อม
เอายิงไม่
<laughs> ชีวิตป้อมเฉย
มึงยิงอะไรของมึงเนี่ย โอ้แบนยิงไม่
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ มาช้าแต่มานะ วันนี้เดี๋ยวผมไปเล่นกับเพื่อนแล้วกัน วันนี้ผมคงจะเล่นกัน2คนเนาะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันในเกมแล้วกันโอเคครับ จบแล้ว โอ้โห โคตรสวยอ่ะเมื่อกี้
แล้วมันเป็นอะไรอ่ะ
กูเปิดเต็มหน้าจอไง กูเปิดหน้ากูเต็มหน้าจอ กูไม่ได้พับไอ้ไว้ครึ่งไง ตอนแรกกูจะพับแล้ว แต่กูลืม <laughs> ขอโทษ
ไอ้เหี้ยก็เห็น
ท่านผู้ชมด้วยนะครับ ไอ้ตาเมื่อกี้ไม่โคตรจะแบบ
แต่หน้ามึงอะดิ
โคตรจะดีอ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่เคน เราเล่นใหม่ได้ ไม่มีปัญหา ขอเอาเล่นจากไหนมา
นี่ไงกูว่าแล้วกูได้เป็นป่าแทนดิ
บอกแล้ว บอกให้เล่นป่าตั้งแต่แรกแล้ว มึงไม่เชื่อกูไง
ถือโคตรโคตรเลยไอ้เหี้ย
นั่น
โอ้มันเอาซิลมาแก้กูอีกแล
จบ้แล้ว
ว
จบแล้ว
ปั่นประสาทชิบหายเลย่ที
ฝั งนู้นมันแรงไอ้นาตยานั่นน่ะ โคตรแรงเลยนาตยา
โอ้ซิลก็ซิลเหอะมา ถ้าน้องไม่มีทุก skill เอ้ยน้องไม่มีทุก skin อย่าโชว์ครับพี่
เราอาจจะไม่ได้เจอเขาอีกแล้วนะ โชคดีครับเพื่อน เล่นวันนี้สะใจ คุ้นๆปะเห็นคุ้นๆปะ คุ้นๆปะ
กูไม่ได้เอาตายเกิดมาด้วย
ช่างมันเถอะ พร้อมละ พร้อมเสมอ
เวเลสมึงคนที่ไหนวะเวเลสฮัลโหล
แล้ว บอดัมมา บอดัมมา มากับข้านี่ บอดัม นายมากับข้าแล้วนายเจริญ เที่ยวนั้นก็รวมอะไรมาวะเนี่ย ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย เช็คป่าดีๆนะพวก เดี๋ยวป่าหาย ลืมว่ะ มันเยอะจริงเพื่อน ชิบหายละ อ้าวตาย ยังไง ยังไง รอดกันหมดเลยวะ อ้าวเทนเทนเทนยังไงเทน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 จังไหนเทนจังไหนเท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 นหิวเลือดนะเทน โอ้ ถ้าเทนไม่หิวเลือดนะ เกือบเฮ้ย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  นี่ไง นี่ไงห้าวจัด เคนได้บัฟแดงมาปะ
ได้ดีได้นานแล้วเลย
โอเค แต่กูจะโดนแล้วดิเนี่ย ยื้อให้ได้แค่นี้แหละเพื่อน มาเคนมาโตนมาเออนั่นแหละ ปลาแรดเมียงทำแล้วฮะ
<laughs> ไอ้สัส
กูปลาแรดเมียงทำแล้วเคน ซิวมา
เอาดิบวกกันเลยบวกกันเลย
บวกดิ รอบอดัมบวกเนี่ยตอนเนี้ย ไม่ยากเท่าไหร่อ่ะ ไม่ยากเท่าไหร่อ่ะก็ได้อ่ะครับ เพื่อนเพื่อนเพื่อนได้หมดแล้วนั่นน่ะเพื่อน โอ้โหบอดัมกูชิบหายแล้วเคน มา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  เฮ้ยซิวไม่ตาย
โอ้ยทีเดียวอ่ะซิวอ่ะ
โอ้โห จะเลินแล้วเฮ้ยเฮ้ย <laughs> ไม่ตาย เคนเคน มึงหิวยังวะ เชียกูไล่ไม่ทัน กูไม่มีมานาด้วยเนี่ย ตามไม่ทัน
โอ้ย
บ้าละ
ไม่ต้องตามมาก็ได้
ตามกูว่าตายจริงๆ
กดซิวนะกดซิวยับเลย
ไม่ได้วะกูกลับไม่ได้วะ มีคนอยากไม่อยากให้กูกลับวะ
รักมึง
<laughs> เนี่ย ไม่อยากให้กูกลับเหรอได้กูไม่กลับก็ได้มา ไหวเปล่าไหวเปล่าข้างบนเอาไหวเปล่า
โอ้มันสตันกูเฉยๆหรอก
กูต้องกลับแล้วเพื่อนเพื่อนมาเฝ้าเลนหน่อยเพื่อน เพื่อนมาเฝ้าเลนก่อน โอ้ย กูไม่กลับก็ได้มะโอ้ เมื่อกี้กูจะกลับแม่ ไม่ให้กูกลับเฉย พวกนี้ กูขอกลับได้ไหม ขอกลับดีๆเถอะจริงๆ ขอไอ้ก่อน โหนี่จะบวกอย่างเดียวเลย เคนเอาป้อมบนได้ปะ
ได้ ไปป้อมล่างก่อนไปป้อมกลางก่อน
เอาเลยจะบวกก็บวกทีนี้ มาแล้ว
แวนลง
มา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 ดิมาดิโหตายหมดเลย
คิวเอนตี้ยังอะ
อันติไปแล้วซิลอะ โดนแล้วป้อมนี้โดนแล้วเคนปล่อยเถอะปล่อยเถอะจริงๆ
เอามึงบอกให้ปล่อยแล้วกูเข้ามาแล้ว
<laughs> ปล่อยเถอะ ไอ้เหี้ย อยู่ตั้ง3ตัว ตายแล้ว ป้อมแตกแล้ว อยู่ไม่ได้ บอด้าไม่กันกูอะ
เอา ลั่นลั่นลั่น
บอด้าไม่อยู่กับกูเลย ไปไหนเนี่ยพวก ไอ้กลางโดนเนี่ย
เอาเพื่อนเข้าไปดิ
กำลังไปเนี่ย เอาดิเอาดิอุ้ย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 มันจะตายแล้วโอ้ หายเลย เดี๋ยวนานมันวิ่งช้ายังวะ วิ่งช้าเหมือนกับเต่าเลย
เอาทีเดียวแตก
เอาดิเอาดิ ซิลกล้าหรือเปล่าซิล อ้าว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 เคนสวย
โอ้
ถอยมาถอยมาถอยมามันไม่มาหรอกมันไม่มาหรอก
ย
<laughs> ไม่เล่นมา
ขึ้นแบบนี้ ก็สวยดีครับ
กลับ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 ไปช่วยมึงฟาร์มต่อจ้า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 
นั่นลาดกูอีก ดีจริงๆเพื่อนคนนี้
ไปไปไป เฮ้ยข้างบนแตกได้ไงวะเฮ้ย
มึงทำอะไรเทนจะเดินตามกูเพื่อ เดินตามกูทำไมวะ
ตายเนี่ยตายเพราะแวนนะเนี่ย กลับละมานาหมด
จะมาควักกูเหรอ ยากหน่อยกูรู้นะ
ไปสิ อาแทกสิ อาแทกสิเพื่อนอาแทกสิอาแทกสิไม่อาแทกกูก็ยิงเลยยิงเลยครึ่งเออ
โอ้โห
<laughs> ขอโทษเพื่อน
โอ้โหแล้วไม่มีใครมาไอ้เหี้ย
กูจะตาย เอายังไงเนี่ยยังไงเนี่ย
แฟนมันตีป้อมฟรียังไงก็ไม่ได้หรอก
ป้อมนี้ยังไงเนี่ย แจ๊ะ สโลว์ไปเพื่อนไม่มาเมื่อกี้ถ้าเพื่อนมาที่ได้หมด
โอ้โหล็อกสวย แต่ว่า
สวยเพื่อน
อุ้ยเกียร์แตกว่ะ
ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่ นี่ดืดไปดิครับดืดไปดิ
อุ้ย อุ้ยแตกแตกหมดแตกหมด
ดืดไปดิครับ โอ้ ได้ปอมล่างแล้วเคนมังกรกัน รอเองก็ได้ไม่เป็นไรหรอก เปิดตีเลยแล้วกันเสียเวลาละ ตายไหมเนี่ยกูอุ้ยเกือบตาย โอเค โอเคคลิปให้อยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบนเยอะบนเยอะบนเยอะ โอเคเช็คดูบนก่อนเอาละครับจังหวะนี้ยังไง เอาแทงกันแล้วครับ เคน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 
โอ้โห ไม่มีงัดเลย
เขาไม่บวกกันเขาไม่บวกกัน
หยุดเคกูสาลึกเลย
เขาไม่บวกกันใจเย็นใจเย็น
ไอซิวมันตายหนึ่งเองไงไอ้เฮีย
แหมไอ้นี่แม่งเลือดร้อนจังวะ
ซิวมันตายตัวเดียวเองฮัลโหล
เฮ้ยตายนั่นน่ะ อือเอาไม่ตาย ไกลเกินไม่ถึงเฮ้ยแม่งจะตายแล้วเป็น แม่งจะตายแล้ว ปลอมเสียงทำไมเนี่ย ดัดเสียงทำไมเนี่ยฮะ
อุ้ยอุ้ยจะตายหลายตัว
หลายตัวได้โอ้เวเลสเวเลสเฮ้ยซิวมาซิวมาข้างกูน่ากลัวไหมน่ากลัวไหมซิว <laughs> จะครึ่งตัวแล้ววะ รอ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  รอสเต็ปนี้
ถอยกลับมาฟาร์มเลยจ้า
มึงงัดได้กูยิงได้อะดิ เนี่ยเพื่อนเพื่อนมึงงัดได้กูยิงเลยปั๊บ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 เลย กูเล่นอะไรกูเนี่ย ไอ้ดิงัดงัดงัดแล้วกูยิงเลยเนี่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 ยงัดแล้วยิงเลยเนี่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 ยเทนเนี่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 ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห เยอะจัดจัด เฮ้ยมึงไปเอาซิลกันสองคนไม่ได้นะเคน มาช่วยกูเอากลางหน่อย คิ้วเปล่า <laughs> เกือบตาย
โอ้ยเหี้ยเพื่อนมึงจะเข้าก็ไม่เข้าเนาะ
ไอ้เหี้ยกูมาล่ออะไรเลนกลางวะเนี่ย เอามังกรก่อนเพื่อน มาช่วยกูเอาหน่อย มามามาลงมาลงมาลงมา ตามมาตามมา
ติดคือเลยกูไอ้เหี้ย
ใจเย็นใจเย็นเคนเราจะไม่รีบกันนะครับ เหมือนตาที่แล้วเราไม่รีบกันเลยเป็นยังไงล่ะ แม่ ไม่รีบกับตาที่แล้วยังไง เฮ้ยมันโดนฝังเพื่อนมันโดนฝังอยู่ วันนี้ไปไม่ได้ทางนั้นไปไม่ได้ กลับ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 เอ้าเพื่อนบวกแล้วเคน
มันเอออะไรวะอยู่เด้อเฮ้ย
เออกูตายเนี่ย flicker ก่อนเลยประเด็นอะ ประเด็นคือกูต้อง flicker ก่อนเลย จับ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 
โอ้โห
ตาย โอ้แทงไปไหน
ถอยเลย
ตายหมดเลยไม่เหลือสักคน
เอ้าโดดหนีเฉย
จริงๆมันโดดบวกก็ได้ เอ้าเดี๋ยว มาหลอดกูออกตาเลือดว่ะเฮ้ยโคตรเจ๋ง
ว่ามันเอาไปทุกบัฟเลยมั้งน่ะไอ้ห่า อุ้ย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 
ดูเอาดิ
อุ้ยฮิวดูดเลือดไม่ขึ้น ฮิวดูดเลือดไม่อุ้ยฮิวแตก
เอาตายซิวตาย
เฮ้ยไม่แตกว่ะเอเค
ตายตายตายอ้าวไม่เอ้ยตายเอ้ยเกือบตายนิดเดียว ชิบหายแล้วป้อมบนเคน ทำไมกูไม่เอายอนมาวะ มันจะดีกว่านี้ เสียเวลา รอดไหมนั่นอ่ะ บอดัมกำลังไปช่วยอ่ะ อ้าวตาย เบเลสรอดไหม
โอ้โหมันกระโดดใส่หน้ากูเลย
อ้าว แบบนี้ก็สวยดิ
ได้ได้ได้ ยิงดิยิงยิงเอ้ามึงเดินไปไหนอะเพื่อน
กูขอโทษ
โอ้ยเหี้ยปีด
เมื่อกี้กูก็นึกว่าไม่กูกลัวมันเปิดอติมาไง
เดินไปไหนของมันวะ มันใส่กูไปแล้วกูบอกกันสิใส่กูไปแล้ว โอ้ยเวนเอ้ยเดินไปไหนก็ไม่รู้อ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ยงัดผิดเปล่า แตกไส้เฮีย ยื้อได้วิเดียวแต่ทำอะไรไม่ได้ โอ้โหมาแล้วมึงไปไกลอะน่ะแล้วมึงไปสู้กับเวเลส ไหวหรือเปล่า
เอา โอ้โหบาลอดกูดันป้อมเลย โอเค เปลืองมานายิบหายเลยเทวนาเนี่ย จะเปลืองอะไรเยอะแยะเนี่ยฮะมานาเนี่ย ไม่มีได้ไหม โอเค ดูไว้นะดูไว้นะน้องๆดูแลวจำนะ ใครจะมาดูกูวะเนี่ยเฮีย แบรนด์มันอยู่อ่ะแบรนด์ เอ้า คลิปตัวเดียวไม่ดูอ่ะ โหมันรวมกลางแล้ว เคนเคดัสเคน โอ้โหเจริญละกู โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วจังหวะนี้โดนแล้ว
เอาไอ้เหี้ยแล้วกูโดนอะไรเนี่ย
อย่าโดนผิดตัวนะเว้ยเอ้า
เอา กูโดนใส่ใครก็ไม่รู้
เจริญแล้ว ไอ้เหี้ยมันโดนใส่ผิดตัวไง เอ้าเคดัสไม่ได้ด้วย
จะตายแล้วเคตัสอะ
โอ้ ช่างมัน เราสายยิงยาวครับจังหวะนี้ยังไงยังไงโดนไปหนึ่งนัดครับเอายังไงครับยังไงตีป้อมอย่างเดียวครับไม่สนโลกครับจังหวะนี้ เหมือนกูพากอะไรวะเนี่ย
ขอ
ไม่โอ้เราไปทำไม บ้านก็มีโอ้กูไปเอาบ้านก็ได้มึงอยู่นั่นแหละมึงไม่ต้องมา ไอ้เหี้ย
กูกวาดเกลี้ยงเลยป่า
โอ้โหขี้ติดทุกนัดครับจังหวะนี้ป้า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 รัวเลยเนี่ย
เอ้ากูจะปล่อยซะหน่อยเฮีย
ไม่ต้อง จัดการเพื่อนจัดการจัดการข้างบนเพื่อน เรามาเป็นทีมเราไม่ได้มาเดียว เราฆ่ามัน
มันจะล้วงมึงอะดิ
มันไม่ได้ฆ่าเรา เอาดิครับก็มาดิครับก็มาดิก็มาดิมึงปาดกูเข้าไหมล่ะ
นั่นไงกูว่าแล้วอะ หัวล้านไอ้เหี้ย
มึงมาทำไมเคน
มาทำไมให้อายบ้านนา
โอเคกูปล่อยข้างบนนะ
เอ้าซิลมาใหม่วะ
มาดิ
มาใหม่ก็
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
เข้าแล้วโอ้โหจะแตกโอ้โหแตกสวยได้สองเสียทูนคนเดียวไม่เป็นไร
โอ้โหมาแล้วเทนมาแล้ว
เฮ้ยมันจะได้แหวนจะได้แหวนแหวนตายโอ้เฮียแม่งมีเคียวไอ้สัตว์ ได้แต่ตายว่ะ
ไม่ถึงวะ อ้าวตาย
เฮ้ยเฮียโคตรถึก
จัดไป
เฮ้ยยิงเป้าเลยเพื่อนยิงเป้าเลยไม่ต้องห่วงมาหลอดเกาะเยอะจัดเลย
ยิงอย่างเดียว ไม่สน
ตุ้มกระโดดทีเดียวตายเฮีย
เอาดิ อ้าวชิบหายแล้ว
เฮ้ยได้เทนจะตายโอ้โหมึงเดินหนีเพื่อนโอ้โหแย่ว่ะทำไมใส่อย่างงี้
ทุย ไอ้เหี้ยกูต้องป้องกันตัวไหม
ยิงไปยิงไปเฮ้ยอีกนัดเดียวสวยยิงต่อยิงต่อยิงต่อมันวืดเวเลสวืดอุ้ยเหี้ยเกือบตายเฮ้ยจบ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 
เอาดิเอาดิ จบดิมึงรออะไรล่ะเอาไอ้เหี้ยยิงผิดป้อม
เอายิงไม่
ยิงผิดป้อมเฉย
มึงยิงอะไรของมึงเนี่ย โอ้ไปยิงใหม่เลย เอ้า เฮ้ยจบได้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 
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
โอ้ยเฮีย
ยิงผิดป้อมเฉย ไอ้เหี้ยไม่ยิงผิดเป้าเฉย อะไรวะ
เขาจะนอน
โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างโอ้โห เกือบแพ้ไม่ใช่เกือบแพ้สูสี โอเคเนาะ
โอ้โห ได้ลอง MVP ว่ะ
วันนี้ผมกับเพื่อนก็ ไม่มีอะไรละก็มีเท่านี้แหละครับ ผมก็ เล่นตามภาษาผมเนาะโอเคก็วันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันโอเคเนาะโอเคบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ
จุ๊บจุ๊บ